สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับสวัสดีครับพี่ทินนี่
สวัสดีครับพี่โตโน่ครับ
โอ้โห นี่ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม ไม้โครงสร้างแล้วก็ไม้ ที่พี่ทินนี่ทำรากไว้นะครับสวยๆ เยอะนะครับเป็น
ครับ
อันนี้แค่บางส่วนใช่ไหมพี่ทินนี่
อันนี้บางส่วนขุดมาประมาณ100มั้งฮะ <laughs> ประมาณ100ต้นนะ
แล้วอยู่ข้างในอีกน่าจะเป็นพันต้นนะ
ครับ
ดูสวนสวยมากนะครับเป็นระเบียบสะอาดตามากเลยแบบอารมณ์ต่างประเทศ
ลบก็หญ้าอยู่ครับหญ้าเยอะ <laughs> ครับ
โอ้โหนี่ครับมาดู
ครับ
อันนี้เด่นมากเลยครับ
อันนี้
ต้นนี้เป็น เพมหน้าครับพี่ทินนี่
ครับเป็นหน้าเกาะหินครับอันนี้เกาะหินครับตอนนี้คือพื้นฐานเราซื้อก่อนมาครับแล้วก็มาสร้างข้างบนเองครับ
ก่อหิน อ๋อ
นะครับ
รอบที่แล้วต้นนี้เราก็อยู่ตรงนี้แหละเนาะใช่ไหม
ใช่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 แต่รากเขาก็ยังอยู่นะยังไม่ตาย
อืม
<laughs>
โอ้แน่นเปี้ยเลย
ครับ
หินมันไม่แตกแล้วที่นี่รัดขนาดนี้
ก็มีบ้างครับถ้าเดี๋ยวอยู่ตามซอกเองก็แตกไปแล้วฮะก็แต่ว่า
โอ้โห
ถ้าเราทำเองก็คือเราจะพยายามเลี่ยงตามซอกหินอะไรเงี้ยแล้วก็จะทำให้หินอยู่ได้ไม่แตกครับ
สวยมากนะแพมหน้า
ครับ
พี่ทินนี่ มีเคล็ดลับอะไรไหมครับแบบไม่ให้เพี้ยขึ้นเพี้ยลงเนี่ยต้องฉีดยาอะไรไหม
อ๋ออยู่กลางแดดนะครับตอนนี้แล้วก็มีฉีดยาฆ่าแมลงบ้างแต่ว่าผมฉีดไม่บ่อยนะยาฆ่าแมลงอะสักเดือนหนึ่งทีครั้งเดียวเองครับแต่ถ้าอยู่กลางแดดนะครับเพี้ยไม่ลงอะฮะ
อ๋อ อ๋อกลางแดดยังไงก็ไม่ลง
ครับเพราะว่า อย่างผมพยายามจัดสวนให้มันอยู่กลาง ไม่แออัดแล้วก็อยู่กลางแดดอะไรครับเพี้ยไม่ค่อยมีลงครับ
ครับ ชุดนี้เป็นหมากที่อายุไล่เลี่ยกันไหมครับพี่ทินนี่
แล้วเรื่องการจริงๆอะหมากอย่างนี้อายุเยอะเพราะว่าตก20 ปีครับแต่ว่าผมทำไว้แล้วนะมันอยู่กลางเขาเรียกอะไรอยู่ในดงในดอนอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ดูแลครับช่วงนั้นนะแล้วมาเพิ่งมาขุดมาอะไรครับต้นมันก็เลยเล็กบ้างใหญ่บ้างครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋อ ถ้าหมากไซส์นี้พี่ทินนี่เยอะมากนะหลายร้อยเลยครับพี่ทินนี่
ครับ ครับหลายร้อยอยู่หลายร้อยอยู่
ถ้าจบนี่จบพร้อมกันนี้เนี่ยจะเยอะเนาะ
<laughs> ครับช่วงนี้ขุดมา100อย่างที่บอกครับ
โอ้โห มันก็เริ่มจบทยอยจบไปบ้างแล้วแต่
ครับ จบแล้วก็มี
ตอนนี้ยังไม่ได้แบ่งจำหน่ายเลยพี่ทินนี่
ครับก็คงก็คิดอยู่ครับน่าจะต้องแบ่งออกบ้างแล้วครับ
อ๋อต้องผมว่าต้องขายบ้างแล้วนะเพราะว่ามันเยอะเกิน
เพราะเยอะมาก ครับครับ ครับ
ผมเห็นแล้วยังโอ้โหอะไรกันพี่ทินนี่แบบ
ครับ ครับ
ไม้เป็นพันต้น
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย
แต่ก็คือเราจะเน้นพื้นฐานก่อนเพราะว่าเราสร้างรากตั้งแต่เล็กเลยครับเราเลี้ยงครับ
ทำฐานสวยๆเลยนะดูฐานต้นนี้
ครับ ครับ ฐานจะดีเรียกว่าน่าจะทุกต้นนะครับเพราะว่าผมจัดรากไว้ตั้งแต่
เหมือน45อย่างที่เขาว่านะครับพี่ทินนี่
ครับครับจัดรากตั้งแต่เขาเด็กๆเลยครับเพราะว่าหมากพวกนี้ได้จากการเพาะเมล็ดครับ
จากการเพาะเมล็ด
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับแต่ก็การทำก็คือ มาปัจจุบันนี้ปักชำก็ได้ครับ
ปักชำก็ได้
ให้ผลเหมือนกัน
ครับ
ครับให้ผลเหมือนกันครับ
อันนี้ก็แพมหน้าเลยครับพี่ทินี่
อันนี้เพมหน้าอันนี้ไม่เดิมอยู่เป็นของคุณมนตรีแหละแต่เนี้ยมาอยู่บ้านลุงจำบอกเลี้ยงมาตั้งแต่ต้นเท่าข้อมือเนี่ย
ต้นนี้เหรอครับ
<laughs> ครับ ลุงจำบอกว่าเลี้ยงมาตั้งแต่ 20 ปีได้แล้วตัวเนี้ย
โอ้ยังไม่จบเลย
<laughs> จริงๆอ่ะจะบอกว่าลุงจ้ำทำจบไป2 รอบแล้วแล้วแกเนี่ยเมื่อก่อนมีกิ่งเนี้ยแกตัดใหม่เรื่อย
ครับ อ๋อ <laughs> ทำใหม่ไปเรื่อย
<laughs> ครับอันนี้ผมเลยยกมาที่บ้านเลย
อ๋อ
ครับยกมาที่บ้านจะจบแล้วล่ะ
ครับ
<laughs> จะจบแล้วใกล้ละใกล้ละครับ
อืม ใกล้แล้วนะครับนี่แพมหน้า
ครับ ครับอันนี้ผมนาอันนี้ไต้หวันน่าจะเป็นต้นแรกๆในเมืองไทยเลยนะเนี่ยต้นเนี้ย
เนี่ยครับ 20 กว่าปี
ครับ 20 กว่าปี <laughs> ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะบอกว่าที่บ้านลุงจ้ำอ่ะต้นนี้คือต้นแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยนะ
อ๋อ
<laughs> ลุงจ้ำเอาต้นนี้ไปเสียบกิ่ง
ที่ลุงจ้ำขายทกอละ2,000นั้นก็ออกจาก
ใช่ ต้นนี้คือปูอันนี้ปูเลยเนี่ย
นี่แพมหน้าไต้หวันแท้นะครับ
เนี่ยสมัยก่อนตอนนั้นเขาก็ไม่ได้มีการจัดรากอะไรมากมายนี่คือรากธรรมชาติแล้วนะ
ครับ ธรรมชาติ
ครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
สวยนะต้นนี้ก็สวยนะครับ
ครับ ครับมันบิดบิดเอี้ยวๆดีครับ
บิดเอี้ยวดี ที่มันเอี้ยวเนี้ยมันมาจากการทดทั้งนั้นเลยครับพี่นี่
ใช่ครับใช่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 ถูกครับ
เนี่ยถ้าไม้ไม่ทดมันก็จะไม่สวยนะ
ครับ แต่เนี้ยมันเป็นการสร้างอีกแบบหนึ่งที่ลุงจ้ำพยายามสร้างเนี่ยดูนะฮะอันนี้กิ่งหนึ่งเห็นไหม
อืม ครับ
ลุงจ้ำจะสร้างแขนงหนึ่งแขนงสองแล้วก็มากิ่งเมนกิ่งนี้นะเห็นไหมฮะ
อันไหนเป็นกิ่งเมนครับพี่ทินนี่
อันนี้กิ่งเมนนะเนี่ยกิ่งเมนครับใช่แกพยายามสร้างแขนงหนึ่งแขนงสองแต่จริงไม้ต่างประเทศก็มีสร้างอย่างนี้เหมือนกันนะแกเขาพยายามเลียนแบบอะไรเงี้ยครับ
กิ่งเมนเหรอเนี่ย อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ครับเป็นอีกแบบหนึ่งที่ก็ดูเก๋ๆดีครับแม้แต่ว่าถ้าจะคิดว่าจะเอาไปประกวดหรือว่าอะไรก็อาจจะผิดหลักการนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ดูสวยดีนะ
ดูสวยดีนะครับ อืม ดูครับ
ครับเพราะดู
ได้พุ่มได้ช่อเลยนะ
ข้างหน้านะครับมันจะเห็นทุกกิ่งเลยนะ
ครับมองเห็นหมดเลยเนาะ ใช่
อันนี้เมนลงครับอันนี้แขนงเขาเรียกอะไรแขนงสับเมนที่สองต่อไปที่สามแล้วสิหนึ่งสองก็สามยกนะนี่เมนลง
ครับ อืม ครับ
ครับ
อืมแล้วไม้ก็จะเป็นพุ่มเป็นช่อสวยเนาะ
ใช่ใช่นะครับ คือสไตล์เนี้ยมันจะเป็นการยกกิ่ง หรือกดกิ่งให้มันสูงมันต่ำเพราะนั้นตรงนี้จะเป็นพุ่มโดยอัตโนมัติเลย
อ๋อ อ๋อ
แต่แขนงก็จบละ
อ๋อถ้าเป็นแบนๆเลยมันก็จะไม่สวยเนาะ
จบแล้วครับ ใช่ใช่ใช่มันเป็นการทำไม้อีกแบบหนึ่งครับ
อืมนี่ก็เป็น
เป็นอะไรที่ไม่ได้ยึดติดกับเทคนิค
เทคนิค ครับ
ที่คนอื่นเขาใช้กัน
อืม สวย
ครับ
เอ้ยรุ่นนี้นี่หลายร้อยเลย
นี่นะ <laughs> ครับ